ยินดีต้อนรับเข้าสู่นางฟ้าพยากรณ์ ทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา มีแต่ความรักเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริง ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ทุกๆการสนับสนุน ทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับมี่ในการที่จะทำช่องต่อไป สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนชาวธาตุน้ำนะคะ นี่เป็นดวงประจำสัปดาห์นะคะ วันที่ แปดถึงสิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวเปิดทีเดียวแล้วเดี๋ยวอ่านไพ่ให้ทีเดียวนะคะ Strength ห้าเหรียญ Five of Pentacles High Priestess นักบวชหญิง The Magician สิบถ้วย หนึ่งเหรียญ หกดาบ โอเค เดี๋ยวขอไพ่รักนะคะ ไพ่รัก ให้กับคุณ ในเรื่องความรักประจำสัปดาห์นี้ โอเค ต่อไปขอไพ่โชคดีมีสุขนะคะ โอเค โอ้ไพ่ออกมาดีมาก ในสัปดาห์นี้คุณจะมีความสุขกายสบายใจมากๆเลยนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ จะเป็นการเงินที่แบบว่าแข็งแกร่งและมั่นคงมากๆนะคะ Strength มาพร้อมกับห้าเหรียญนะคะ แต่ก่อนเนี่ยอาจจะเคยมีการติดขัดช็อตหมุนไม่ทันนะคะ แต่สัปดาห์นี้แบบว่าสถานการณ์การเงินนี่สตรองมากๆ แข็งแรงมากๆนะคะเนี่ยมั่งคั่งมากๆเลย แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ มีนักบวชหญิงแล้วก็ The Magician ออกมาคู่กันนะ ในสัปดาห์นี้คุณจะมีญาณหยั่งรู้ คุณจะมี sixth sense มากเป็นพิเศษนะคะ ในบางท่านบางรายนะ คุณอาจจะมีเหตุการณ์แบบเดจาวูอะไรประมาณนี้แบบว่าอาจจะมีฝันลางบอกเหตุหรืออะไรบางอย่างนะ เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เนาะ ในบางท่านบางรายอาจจะมีการชอบดูดวงและพัฒนาการเรียนรู้ อยากจะอ่านไพ่เป็นหรือดูดวงให้ตัวเองเป็น หรืออาจจะมาทำคลิปแบบมี่ก็ได้นะคะ ในอนาคตนะ มีความสนใจในเรื่องศาสตร์แห่งการดูดวง มีความสนใจในเรื่องจิตวิญญาณมากเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้ด้วย เรื่องความรักความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ได้รับความรักอบอุ่นนะคะ ได้รับความเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักและครอบครัว ความรักหอมหวานสดชื่นนะคะ มีความอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แฮปปี้มากๆนะคะเนี่ยนะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้อาจจะได้รับเงินนะคะ นี่ก้อนโตนะ เป็นเงินจากโชคลาภวาสนาเงินก้อนใหญ่นะคะ เงินจากเทวดาจัดสรรเงินจากจักรวาลมาให้ก้อนเบลเลอร์เลยก้อนโตเลยนะคะเนี่ยนะ นะ อาจจะมีใครมาให้คุณหรืออาจคุณอาจจะถูกลอตโต้ก็ได้นะคะ อย่างที่ออสเตรเลียนี่ก็มีลอตโต้ทุก แทบจะทุกวันทุกสัปดาห์นะ แล้วก็อะไรก็ตามนะที่มันติดขัดมาในอดีตหรือปัญหาอะไรก็ตามที่มันแบบเคยติดมาในสัปดาห์ที่แล้วหรืออะไรหรือเดือนที่แล้วเนี่ย คุณจะพบทางออกของปัญหานะ ปัญหาคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะเนี่ย พบหนทางที่แฮปปี้แฮปปี้นะ ทั้งคุณและครอบครัวเลยนะคะ ลอยลำนะคะเนี่ย ปัญหาถูกแก้ ปัญหาถูกปลดล็อก ถูกแก้ไขนะคะ การเงินที่ติดขัดจะ strong นะคะ ไม่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินแน่นอน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ในบางท่านบางราย ในบางท่านบางราย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในบางท่านบางราย ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ไม่จริงใจนะ คุณเจอคนที่ มีโลกสองใบ คุณจะได้รู้ความจริงนะ นี่นะคะ อ่ะ ร้องไห้ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ เนี่ยเจอความจริงนะ คุณจะได้รู้ความจริงนะ คุณจะมี sixth sense อย่างแรงกล้าในสัปดาห์นี้นะคะ ในบางท่านบางรายเท่านั้น ในบางท่านบางรายนะคะ จะมีโอกาสนะคะ ต้อนรับสมาชิกใหม่นี่นะคะ อาจจะมีผลตรวจว่าท้อง หรืออาจจะคลอดลูกอะไรเงี้ย หรืออาจจะมีสมาชิกในครอบครัวที่คลอดลูก มีสมาชิกใหม่เข้ามาเกิดขึ้นในครอบครัว หรือไม่กระทั่งเป็นคุณเองนะคะ ที่ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าคุณอยากจะมีลูกนะ มีการพูดคุยกับสามีภรรยานะ ตกลงกันว่าเออเราจะมาวางแผนที่จะตั้งครรภ์กันเถอะหรืออะไรยังไง เพราะว่าอันนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ เป็นพลังงานรวมของชาวธาตุน้ำนะคะ ซึ่งก็คือเป็นพลังงานรวมจริงๆนะคะ อาจจะตรงบางเรื่อง หรืออาจจะไม่ตรงเลยสำหรับบางท่านก็ได้นะคะ ฟังไปดึงไปเฉพาะสิ่งที่ฟังแล้วสบายใจนะคะ ก็น้อมรับคำทำนายดีๆไว้ แต่ถ้าอันไหนฟังแล้ว ไม่โอเค ไม่ต้องน้อมรับ ไม่ต้องดึงเข้าเรื่องของตัวเองนะคะ ไม่ต้องกลับไปจิตตกนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ในบางท่านบางรายนะคะ มีคู่แล้วนะคะเนี่ย แต่ไม่สนใจคู่ของตัวเองนะคะ ไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่นะคะ กลับไปสนใจเนี่ย ใครก็ไม่รู้นะ คู่ของตัวเองไม่สนใจ คู่ของตัวเองไม่สนใจนะคะเนี่ย ไปสนใจใครก็ไม่รู้นะ ฉะนั้นอันนี้เป็นไพ่คำเตือนว่าถ้าคุณมีแฟนนะคะ อย่าสนใจแต่มือถือ ให้สนใจแฟนตัวเองด้วยว่าแฟนตัวเองน่ะ นอกลู่นอกทางหรือเปล่า นี่ก็เหมือนกันนะคะ ไปสนใจหญิงอื่นจนลืมดูแฟนตัวเองว่าไปปิ๊งปังกับนะ กับคนข้างๆหรือเปล่า หรืออะไรยังไงนะคะเนี่ย เอาใจใส่คู่ของตัวเองนะ อย่าคิดว่าเขาเป็นของตายนะคะ หันกลับมาแล้วเขาอาจจะไปกับคนอื่นแล้วก็ได้ อันนี้คือคำเตือนนะคะ คำแนะนำ แล้วก็ขอให้ในสัปดาห์นี้นะคะ พี่วินเพื่อนถ้ามีโอกาสได้ไปวัด ได้ไปสถานปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ไปทำบุญอะไรบ้างนะคะ ก็จะดี หรือถ้าไม่มีเวลาหรือไม่มีโอกาสที่จะไป ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่มีคนต้องการความช่วยเหลือสาธารณประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคำแนะนำนะคะว่า ว่า ว่าก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีที่ควรทำ อะไรก็ตามที่หวังไว้นะคะ ที่มีไอเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ในการที่จะสร้างสรรค์เงินทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันที่อยากจะมีบ้าน มีรถ มีเงินสด มีทองคำมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มันจะเป็นจริง แต่ให้แน่ใจว่าคุณนั้นได้ลงมือทำนะคะ คุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันจะนำไปสู่การมีบ้านรถเงินทองนะคะ ทรัพย์สินของคุณ เปิดทางนะคะ รับนะคะ เงินจากจักรวาลด้วย อย่างเช่น ถ้าคุณมาทำคลิปใน YouTube อะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าเงิน ให้จักรวาลน่ะดึงดูดคนนะคะ มาดูวิดีโอของคุณ มาดูคลิปของคุณ ดึงดูดเงินจากจักรวาลนะคะ มาสู่คุณนะคะ ซึ่งจักรวาลก็จะยุติธรรมเสมอนะคะ เงินจากจักรวาลมีมากมายมหาศาลเพียงพอสำหรับทุกคนนะคะ บนโลกนี้นะ บนจักรวาลนี้ขอแค่ให้คุณเปิดช่องทางเพื่อที่จะรับเงินจากจักรวาลด้วย ไม่ใช่คุณทำแต่งานประจำอย่างเงี้ย คุณจะไปเอาเวลาหรือเอาทรัพยากรที่ไหนที่มันจะมาสร้างสรรค์ให้ได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายอย่างที่คุณต้องการทันเวลาอะไรประมาณนี้นะ ฉะนั้นเปิดช่องทางให้เงินจากจักรวาลเข้าสู่คุณได้ด้วยนะคะ สักช่องทางใดช่องทางหนึ่งมีหลายช่องทางมากๆในสื่อโซเชียลตอนนี้ และที่สำคัญเลยนะคะ ด้วยความดีทั้งหมดที่คุณทำนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเนี่ยหาเวลาทำการกุศลสาธารณกุศลบ้าง หาเวลา หรือไม่บางท่านบางรายเป็นคนที่ใจบุญชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะเนี่ย คุณจะได้รับการปกป้องจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูสิ ภัยอันตรายใดๆไม่สามารถ นะคะก้าวล้ำมาสู่ bunker area มาทำร้ายคุณได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเพศภัย ภยันตรายหรือบุคคลใดๆนะ พลังงานลบๆ พลังงานร้ายๆ ภูตผีปีศาจหรืออะไรใดๆ ไม่สามารถมาก้ำกลายทำลายคุณได้ คุณมีเกราะป้องกันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล เนื่องจากคุณเป็นคนที่คิดดีทำดี เป็นคนที่ใจบุญคอยช่วยเหลือคนอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นไหม พาออกจากปัญหานะคะ ที่เจออยู่ด้วย ถ้าบางท่านบางรายที่มีปัญหา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ มีความสุขสมหวังสำเร็จทุกๆเรื่องเลยภายในสัปดาห์นี้นะคะ
เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์มาถึง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น